บัดนี้เราก็ว่าขันมันแตกก็รักษาแผลเด้อแม่เราก็บอกอยู่แต่ว่าแม่ว่า
อ๋อ หมออีกคนนึงอะนะคะ
เออหมอพิมพ์
หมอ หมอยังก็ค่ะหมอพิมพ์
หมอพิมพ์
อืม
เราก็ว่ากันนั้นมันแตกก็รักษาแผลตามทั้งนอกมันเด้อแม่ว่าซั่นเราบอกไว้แต่ว่าอั่นโว้ยแม่เห็นคือแม่คือเป็นตาย้านแต่ว่าซั่นดอก
ค่ะ อืมบ่น่ากลัวนะคะนี่
เห็น แม่นบ่
ค่ะบ่น่ากลัว แต่ว่าโตโตที่มันมีสีม่วงปลายอะค่ะ
อืม
อ่าที่มันเป็น อ่าใหญ่ๆประมาณไข่อะค่ะ
อ่า
อ่า มันมีโอกาสที่จะแตกหรือบ่แตกก็ได้ค่ะ
คันมันมาแตกมันเป็นหยังบ่
ถ้ามันบ่แตกมันจะค่อยๆยุบลงไปค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า อ่า ถ้าเราบ่ได้ให้ยากินหรือบ่ฉีดยา โอกาสที่จะแตกอะสูงค่ะ อ่าเพราะเป็นก้อนไงค่ะ
อืม
ต้องให้ฉีดยาหรือให้กินยาโอกาสแตกก็สูงคือกัน
ถึงคือกัน
แม่นค่ะ แต่กินยาแผลจะหายเร็ว แล้วก็แล้วก็ใส่สมุนไพรในการรักษา
เออ ก็นั่นแหล้วแม่ก็มันก็
บ่ต้องไปซื้อค่ะ เดี๋ยวหมอจะมีสูตรสมุนไพรบอกค่ะ แนะนำตามบ้านเฮานี่ หาได้ทั่วไปนี่เห็น หมอเห็นแล้ว มี เออ แล้ว อ่า ถ้ามันแตกแล้วบ่ได้กินยา มันสิบ้านเฮาเอิ้นพาโลนะคะ
เอิ้นพะโล
อ่า แม่นค่ะ มันจะรุนแรงไหมค่ะ แผลมันจะแห้งซ่าค่ะ แล้วบัดที่นี่ถ้าตัวนี้เพิ่งเป็นแม่นบ่ค่ะ ตัวขาวนี่ที่บ่เพิ่งเป็นเนี่ยค่ะ ต้องระวังหมู่ตัวน้อยๆด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวน้อยๆสองสามตัวเนี่ยค่ะ
ตัวน้อยๆนั่นก็เป็นแล้วเด้นั่นเศร้าแล้ว
อ๋อ
ตัวแดงทางพุ่นเหลือแต่ตัวน้อยๆแดงๆว่าหั่นนั่นนั่นนั่นแม่มันกับลูกมันนั่นบ่เป็นกับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเชื้อมันติดฝูง ในนี่มันมีการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นทั้งฝูงนี่มันจะมีการติดเชื้ออยู่แล้วค่ะ
จ้ะ แม่นแต่ตะกี้มันก็เป็นแม่กับลูกตัวใหญ่นั่นบัดนี้มันก็มาติดหมู่นี่
อืม ค่ะ อืม
นี่แหละก็เป็น
ทุกคนคอกนี้จะมีการจัดโซนนิ่งดีมากเลย ข้างหน้าเนี่ย เป็นรางอาหาร
อืมยามมื้อแลงก็ให้กินเปี้ยงทั้งใน
และข้างหลังมันจะเป็นเป็นข้างในข้างในอีกหนึ่ง
ยามมื้อแลงทั้งในเขาคอคุณ
ที่มี มีตาข่ายมีมุ้งกั้นกันแมลง อืม กา อืม อีกตัวแดงๆนี่คือมันหายแล้ว
นี่ตัวนี้หายแล้วข้อมันก็ใหญ่คือกันเบื้องซ้ำปีมันลงข้อมัน
อืม หายแล้ว ค่ะ ลงข้อ
แม่ก็เอายาแหล่กับยาอันกันนอนนั่นแหละ
ค่ะ เนกซัน
ซื้อแล้วซื้ออีก <laughs> จ้า
อ่า คือผู้ใหญ่เลย
เออคือบ่ใหญ่เลย
คือผู้ใหญ่เลยนี่ใส่
เออ เออ
เนกซันเปลืองมาก
แกจังมามื้อเช้าแม่ไปหน้าแม่ก็เลยผ่านมาแม่หยังท่าเนาะคือขาวๆว่าซั่นเนาะก็เลยแวะเขาไปคุยน้ำเหล้า
ค่ะ อ๋อเห็นว่าเต มีการมี
เออ
สีขาวแล้วบ่ค่ะอ๋อ
เออ ไปคุยน้ำเหล้าซั่นเด้เล่า
ค่ะ
เราก็เลยว่าเจ้าโทรหาหมอแขกเบิ่งเด้อวันนั้นเราสิมาอยู่ดอกตีวันนั้นมันสิ
อื
เพิ่นเรียตนอยู่พะนะนั่นเพิ่นก็เรียตนบ้านเฮาอยู่
ม นี่ไงทุกคนสีแดง ตัวแดงเนี่ยเห็นนะ เห็นไหมเนี่ยนั่นแหละค่ะ
นี่ตัวนี้อยู่ขานี่ตัวนี้
ค่ะ อยู่ตรงข้อก็มีค่ะ เห็นตรงสอยเห็นไหมค่ะ
แมนแมนแมนอยู่ตรงข้อแม่ก็ขีดใส่นั่นแหละนั่นแหละตัวตัวใหญ่นั่นก็เป็นจังซี่แหละอยู่ข้อคือกันน่ะแม่ก็รักษาเศร้าแล้วนั่น
ค่ะ อืม
ตัวใหญ่นั่นตัวที่มันเป็นหมูตุ้มน้อยๆยุบลงไหม
อืม มีที่ขาด้วยทุกคนนี่ตัวนี้
อืม อืมนั่นนั่นนั่นขามันเห็นบ่นี่แหละแม่จับโอ้ยมื้อไหนแม่ก็ยากน้ำงัว
อืม จับได้ปะค่ะ
จับได้อยู่แควของได้อยู่
อืม
ของได้อยู่
ยาหมอมันจะเป็นแบบเป็นยาผงเด้
ยาผงติ
แม่นค่ะ มันกินห้ำหรือปลายบ่ค่ะ มีห้ำหรือปลายบ่
นี่นี่ตัวนี้บ่กินหยังเลยนี่แต่ว่าหมูนี่กินอยู่
ตัวใดบ่กินค่ะ
มีอยู่ ตัวน้อยน่ะนั่นน่ะตัวนั้นตัว
ตัวที่มันเป็นแผลน่ะบ่ค่ะหรือว่าเป็นตัวน้อยสุด
จ้า บ่ตัวน้อยสุดก็กินเอากล้วยให้กินตัวนั้นแห้งกินง่ายนั่นตัวนั้นแต่ว่าตัวนั้นนั่นเอากล้วยให้กินก็บ่กินเอาหยังหล่อก็บ่ค่อยกิน
อ๋อ ถามว่ากินตังกอกค่ะ เพราะว่าแผลแม่นค่ะนี่นี่นี่ทุกคนอาจจะไม่เห็นแผลตรงขามันเนี่ยค่ะ
กวกเอาติ อืมเนี่ยครั้ง
อ่า เห็นบ่คะมันเป็นแผลสดแล้วเวิ้งเวิ้งใหญ่มากเวิ้ง
อืม
ประมาณเหรียญสิบอะใหญ่กว่า อ่ามันจะเป็นแผลสดพอเป็นแผลสดเรามันจะอักเสบง่ายมาก
นี่ก็เลี้ยงสิบ
แผลสดแต่แผลสดจะรักษาจากยาสมุนไพรสูตรยาสมุนไพรที่หมอจะแนะนำเนี่ย หายเร็วมาก
อืมนั่นล่ะ
ทาเช้าแห้งเย็นทาเย็นแห้งเช้า การันตี
อืม การันตีเลยติ
แมนใช้ได้ผล มากกว่า สองหมื่น วิวแล้วในการชม
<laughs>
คำขอบคุณทุกสารทิศเลยว่าใช้ได้ผลจริงใช้ได้ผลจริงใช้ได้ผลจริง
ใช้ได้ผลจริงติ
ค่ะ อ่า อันนี้คือหมออีกคนนึง
เอาพยาบาลแล้วก็ว่าแห้งลงดีอยู่
หมออีกคนนึงเพิ่นเพิ่นมาฉีดให้แล้วใช่ค่ะแม่ คือหมอหมอแข่งนี่สีบ่ฉีดยา
จ้ะ
พอมันเป็นการรักษาจาก ข้างนอก แล้วก็
อ่าอ่า
ขาเชื้อข้างในเป็นหยังมันกินได้ไหมค่ะ
มันกินได้อยู่ติ
มันกินได้มันบ่ได้เป็นแบบว่างัวกินบ่ได้ค่ะ ถ้างัวกินได้หมอ หมอจะบ่เน้นยาฉีดหมอจะเน้นยากิน เพราะว่ายากินนี่ อยู่ข้างในนี่หนึ่งซองของหมอนี่มันเทียบเท่ากับฉีดสิบเข็ม
อืม
คือตัวยามันเข้มข้นแล้วถ้ามันกินได้มันก็จะฟื้นจังโตนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ากินได้อีกประมาณ เร็วสุดคือสามมือค่ะช้าสุดก็จะอยู่ประมาณห้ามือถึงเจ็ดมือแผลมันจะค่อยๆแห้งค่ะ
ตามนี้
อ่าแผลมันจะค่อยๆแห้งแม่นค่ะ
ถ้ายาน้ำกินน้ำ
ถูกต้องค่ะ กินน้ำแล้วก็ทายาข้างนอกน้ำอ่าจังขาโต
แต่จังว่าแล้วแม่ก็อยากทดสอบคือกัน
จังขาโต จังขาโตเนี่ยค่ะ
แฮงอยากให้เศร้าเนาะ
ค่ะจังขาโตที่มันเป็นแผลค่ะ
<laughs> นอนก็บ่หลับ อืม
ถ้าทาสูตรสมุนไพรของหมอเข้าไป อ่า แล้วก็กินยาจะเห็นผลเร็วมากว่าแผลข้างนอกมันจะแห้งเลย
อืม
อืม แล้วก็ การกินยาคือการฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อในกระแสเลือด ฆ่าเชื้อในตัวค่ะ
อ่า
ตอนนี้เชื้อมันยังไม่หมดไหมคะในโตไหม ตัวนี้ที่
มันมีตุ่มออกมาอีกอยู่ติ
แม่งค่ะตัวนี้อันตัวนี้ที่มันเป็นแล้วทำถ้าภูมิคุ้มกันร่างกายมันตก
อืม
มันก็มีโอกาสที่จะเป็นได้อีกด้วยค่ะ
อืม
อ่า คือคนนี่แหละค่ะ คันเป็นหวัดแล้ว สั่งภูมิคุ้มกันอีกสักพักหนึ่งถ้าร่างกายตกรับเชื้อหลายๆไม่อีกก็ป่วยได้อีกค่ะ แต่โอกาสป่วย ความรุนแรงก็จะน้อยลงเพราะมันมีภูมิคุ้มกันแล้ว ค่ะ ได้เฮ็ดวัคซีนมาค่ะนี่
วัคซีนมาฉีดอ่ะ
แม่นค่ะ
บ่แล้วเพิ่นก็อันนี้อยู่เพิ่นเขาไปแจ้งอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิได้ออกมาอยู่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้
อ๋อ อืม บ่บ่ทันแล้วล่ะค่ะ
อืม อืม
<laughs> มันติดเชื้อหมดแล้ว
<laughs>
เออ บ้านหมอก็ติด บ้านหมอติดได้ประมาณสองเดือน
เออ
หายแล้วค่ะ หายแล้ว
หายหมดทุกครอบแล้วบ่เกียบเบิดแล้วแม่นบ่
หายแล้วค่ะ บ้านเฮี้ยนหมอนี่แหมค่ะ
โอ้เฮียนหมอนี่
เออ ค่ะ เฮี้ยนหมอ หมอก็เลี้ยงงัวค่ะ
โอ้หมอก็เลี้ยงงัวคือกัน
แม่นค่ะ ติดเชื้อกัน เรียบร้อย เพื่อนบ้านเอามาฝาก
เห็นแล้วนะ
ตอนนี้ก็หายดีแล้วค่ะอัดยาสูตรสองเข้าไป
เออหาย
อืม ถ้าเป็นเคสของแม่นี่
นี่ล่ะ แม่ว่าแม่นมันซ้นกันโอ้ยบ่แม่นดอกเด้อมันสิแม่นโรคของมันนั่นล่ะว่าซั่นดอกมันเป็นเส้นๆมา
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เออ
นี่มันเกิดอาการบวม
เออ
ทุกคนเห็นไหมนี่
เออบวมมันสิเป็นหนองสมบูรณ์นี่เนาะ
บวม บวม มันจะ มันจะแสบปวดแสบร้อนน้ำได้ค่ะ แล้วก็จะ
อืม
บรรเทาเอิ้นหยังอ่ะ ถือ ถือคิ้งไข่ไหมค่ะ
ถือขึ้นกัน
แม่ค่ะ ทุกการอักเสบจะมีไข้อ่อนๆอยู่แล้วค่ะ อืม ทุกการอักเสบจะมีไข้อ่อนอยู่แล้ว บ่น่ากลัวนะคะเดี๋ยวก็หาย กินยาเข้าไปฆ่าเชื้อ ในร่างกาย
อืม
อ่า ถ้า ถ้าอยากฆ่าทั้งฝูงนี่ก็ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันติดเชื้อทั้งฝูงแม่นค่ะ
หาเพิ่งผลสิ อืม
ก็ถ้าเป็นตัวขาวนี่หมอจะแนะนำให้กินชุดหนึ่งของมันเลย อ่ะ
สุดตาย
แล้วก็แม่นค่ะ แล้วก็อีกตัวแดงค่ะ อีกตัวแดงค่ะ
ตัวแดงนี่จังไหนเนาะ
แม่นค่ะตัวแดงเนี่ย
แม่สิจับขอกได้วะ พอเราก็เฮ็ดบ่ได้
เอ่อ มีสุภาพบุรุษซอยปะค่ะ
บ่นี่นี่มีแต่แม่ผู้เดียวคุ้มของหยังของหยังนี่ว่า
โอ้เฮ็ดจังเลยล่ะบัดทีนี้ แล้วก็โตโตอื่นนะคะโตอื่นเนี่ย อ่า สามารถที่จะแบ่งแบ่งยาของหมอเนี่ยค่ะ ไปให้ตัวอื่นกินได้เด้อค่ะ อาจจะเป็นตัวละสองซองสามซองอย่างเงี้ยค่ะ อืม เอาล่ะว่าน่าตกใจดอกค่ะ หาย
ว่าน่าตกใจดอกติ
ค่ะซ้ำนีหนึ่ง
โอ้ยเว้าแม่ดีใจแน่แม่เฮงนอนบ่หลับ
ซ้ำนีหนึ่งค่ะ
<laughs> ซ้ำนี่นึงวันนี้แม่
อืม
ว่าซ้ำนี่นึง
อันนี้มันเป็นแค่ระดับสองเองค่ะ
เนี่ย
ไปเจอระดับสี่ห้านี่บ่มีหม่องไว้เลย แต่ก็ยังไม่ตายค่ะ
ยังบ่ตาย
ค่ะ รอด อืม รอดทุกตัวยังไม่มีตัวตายนะ ที่หมอ ที่หมอดูแลมา ถ้าเชื่อหมอ หาย ที่มันตายเพราะไม่เชื่อหมอ
โอ้ยบ่เสียหมอสิเสียไฟ มันยังบ่รู้จักหยัง
<laughs> ไม่มีเชื่อหมอ
รอดตายอยู่นี่ก็พ่อหมอนั่นล่ะจับให้แม่แน่เอาจับให้แน่แม่ก็แต่จับนี่เดี๋ยวนี้
กา กานั่นแหละ
จังไดเฮ็ดเบิดแล้วว่าแต่หมอสั่งคุ้มของยังของยังนี่เนี่ย
อืม เดี๋ยวก็หายค่ะ อืม จริงๆมันมีภูมิแล้วไหม
เออ
ร่างกายง่วนนี่มันมีภูมิแล้ว แต่ว่าเชื้อในร่างกาย
มันบ่ทันเบิดติคำพ่อมันมีตุ่มขึ้นมาใหม่เรื่อยเนาะ
แมนค่ะมันยัง ถูกต้องค่ะเขาต้องกินยาเขาไปหาเชื้อ หมอส่วนใหญ่จะมีเฉพาะยาฉีดค่ะบ่มีผู้ใดมียากินดอกแถวนี้มีแต่หมอแขกนี่แหละค่ะ
อืม
บ่มีว่างขายพร้อม
หมอแขกไปเอามาแต่ไสเนาะอันเดียว
<laughs> หมอแขกเทวดา
คือสิพิเศษคนหมู่แท้เนาะ
หมอแขกเทวดาเทวดาช่วยผลิตยาค่ะ
หมอแขกเทวดา เออ
อืม
เออ
หมอแขกออกมาจากฟาร์มค่ะ
โอ้ออกไปออกมาจากฟาร์ม
ค่ะ แมนค่ะ หมอแขกเป็น คนแบบออกสูตรให้ลูกค้าเอง อืม เป็นที่ปรึกษาฟาร์มอยู่ค่ะ ดูแลฟาร์มอยู่ชลบุรีอยู่ตอนนี้ก็โควิดก็มาเจอโควิดนี่เห็นนะ
อ๋อ
ไปใส่ก็มาได้ <laughs> แมนค่ะเออ
มาเจอกล้วยพิษอีกแล้วที่ง้อพิษอีกแล้วนี่
เดี๋ยวก็หายนะคะ ไม่ต้องตกใจ แค่นี้เอง เด็กๆ ขออย่าให้โดนฝนอย่างเดียว
โอ้บ่ให้โดนฝน
ค่ะอย่าให้โดนฝนอย่างเดียว
กันมีฝนอะไรเขาคอกเลยเนาะ
อืม
กันปล่อยก็ได้
ค่ะ อันตราย ทั้งคนและสัตว์ล่ะค่ะ เวลาเจอฝนช่วงนี้ เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายขึ้น ดูแลสุขภาพด้วยทุกคน แม่ซื้อไว้อหย่างก่อนค่ะ
แม่หนูเตียน
อันนี้มันเป็นเขตอีหยังค่ะ เขตสุวรรณภูมิหรอบ่ค่ะ
แม่นแม่น
โอ
เขตอำเภอ้สุวรรณภูมิ
ทุ่งทรายทองนี่เป็นเขตสุวรรณภูมิแล้ว
แม่น
โอ้ ค่ะเกษตรวิสัยมาจึงหนึ่งกับมาเจอสุวรรณภูมิแล้วแปดโล
แปดโล
ห่างกัน